สวัสดีครับ พบกับช่องส่องพระบ้านตามตำรา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะ อาราธนานะครับ พระนางพญานะครับ จังหวัดพิษณุโลก นะครับผมเนี่ยนะฮะ สำหรับ ประวัติการจัดสร้างพระนางพญานะครับ ผมก็ได้จากการสันนิษฐานนะครับ ว่าน่าจะ สร้างขึ้นใน ยุค สมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนะครับ โดยพระวิสุทธิกษัตรีนะครับผมเพราะว่าในยุคนั้นนะครับก็จะเป็นยุคที่ เป็นช่วงที่มีศึกสงครามนะครับ เพราะฉะนั้น บรรดาทหารนะครับแม่ทัพนายกองก็ต้องมี พระเครื่องนะครับ ซึ่งในยุคนั้นที่นิยมกันก็จะเป็น พระชินราชใบเสมา พระกำแพง ซุ้มกอ นะครับ พระ ปู่วัดจุฬามณี รวมทั้งพระนางพญานะครับผมเนี่ยนะครับ องค์นี้นะครับผมเป็นพระนางพญาอกนูนนะครับเนี่ยนะครับ ลักษณะนะครับผมเนี่ยฮะเรามาดูที่อกนะครับผมเนี่ยนะครับ อกจะนูนเลยนะครับเนี่ยนะครับ เป็น พุทธศิลป์พระในยุค อยุธยา นะครับ นี่นะครับเป็นศิลปะอยุธยานะครับผม พระนี่นะครับเราดูอันดับแรกเลยนะครับ เราดูที่ความเก่า องค์พระก่อน นะครับ นี่นะครับ อย่าเพิ่งดูตำหนินะครับผมเพราะว่า พระนางพญานะครับ ครูบาอาจารย์นะครับตำรับตำราการสร้างพระเครื่องนะครับผมก็จะนิยมสร้างนะครับ 84,000 องค์นะครับในแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้นนะครับผม พระนี่นะครับ จะให้ตำหนิเหมือนกันหมดทุกองค์มันเป็นไปไม่ได้ นะครับ แต่เราดูที่ พุทธศิลป์พิมพ์ทรงเป็นหลักนะครับ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ พุทธศิลป์แบบนี้นะครับผมแล้วมาดูที่ความเก่า นะครับนี่นะครับ นี่คือเราเรียกว่าความเก่าขององค์พระ นะครับผม นี่นะความเก่า แล้วก็ดู ธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ พระ ที่มีอายุหลายร้อยปีนะครับผมเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปี 2,100 กว่าๆนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าพระนางพญาเนี่ยแตกกูประมาณปี 2,400 น่าจะ 440 นะครับ ช่วงนี้ครับช่วงที่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้านะครับผมเสด็จพ่อร.5นะครับได้ เสด็จนิราศที่ เมืองพิษณุโลกนะครับก็มีการนำพระนางพญานะครับ ขึ้นทูลเกล้าถวายนะครับผมและที่สำคัญนะครับผม พระนางพญาเนี่ยจัดว่าเป็น หนึ่งในเบญจภาคีพระเครื่องเนื้อดิน นะครับผม นี่นะครับ เนื้อจะแก่งนะครับเนี่ยนะครับ เนื้อแก่งนะครับ เนี่ยครับ เพราะว่ากดพิมพ์เสร็จแล้วเข้าเตาเผานะครับ นี่ครับ ดูเนื้อนะครับ นี่นะครับ มีแร่ว่านดอกมะขามนะครับตำรับเดียวกันกับพระกำแพงซุ้มกอนะครับ ลักษณะเนื้อดินนะครับดูนะครับเนื้อจะละเอียด นะครับปนหยาบบ้างนะฮะ ดูนะครับ ร่องรอย บริเวณนะฮะ ตรงคอนะครับยังเห็นเส้นเอ็นคออยู่เลยนะครับ จะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูครับ คราบกุนะครับ นี่นะครับคราบกุนวลเทานะครับ สีออกเทาๆนะครับ ร่องรอยธรรมชาตินะครับ คราบลาดำนะครับ เนี่ยครับดำๆเนี่ยนะครับ คราบลาดำ จับเป็นองค์พระ นะครับ เนี่ยนะครับ ดูอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นผิวคราบกุเนี่ยนะครับร่องรอยการ ปาดพระนะครับเนี่ยนะครับ รอยปาด เนี่ยนะครับชัดเจนนะครับ รอยปาดของพระนะครับ เนี่ยนะครับ เม็ดทรายนะครับ เม็ดขาวๆในเม็ดทรายนะครับ นะครับ นี่เราพิจารณาที่ เนื้อหาแล้วก็ ร่องรอยนะครับ เนี่ยนะครับ องค์นี้จะแล่ไม่ค่อยลอยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ เห็นนะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับ เนี่ยครับ ว่านดอกมะขามนะครับนี่นะฮะ แดงๆนี่นะครับ เหมือนที่อยู่ในพระกำแพงซุ้มกอเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับผมเนี่ยนะครับ ลักษณะ พระนะครับผม องค์นี้นะครับผมเนี่ย นะครับ พอปาด ลักษณะแบบนี้นะครับผมเนี่ยนะ นะครับเขาปาดเขาตัดขอบนะ เนี่ยเขาตัดขอบปาดมาแบบนี้นะครับผม ทีนี้เนื้อส่วนที่เกินออกมาเนี่ย สังเกตนะครับบริเวณนี้เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ บริเวณเนี้ย ก็จะ หดแล้วก็ครอบปก แบบนี้นะครับผม เนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ เนื้อที่ปิ้นเกินนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังนะครับผม นะครับ ร่องรอยการผุก่อนการปริตามธรรมชาตินะครับ พระองค์นี้มีน้ำหนักตึงมือพอสมควรนะครับ เนี่ยครับ เนื้อดินนี่แน่นเลยนะครับเนี่ยนะครับ คราบราดำนะครับขึ้นเต็มทั่วองค์พระนะครับแต่ว่าไม่ได้จับหนา นะครับ คราบกุเดิมๆนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะ สีออกนวลๆเทาๆนะครับ คราบ นะครับ ร่องรอยของ ว่านดอกมะขามนะครับ นี่นะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์อกนูนนะครับเนี่ยนะฮะสังเกต อกนูนนะครับสังเกตที่อกนะครับ อกจะนูนนะครับเข่าตรง เนี่ยนะครับ มือมีลักษณะโค้งนะครับ แต่ว่าก็เริ่มผุก่อนลงแล้วเพราะว่า พระนี่มีอายุ พอสมควรแล้วนะครับเนี่ยนะครับ500-600 ปีนะครับ บริเวณนี้ นะครับ นี่นะครับ เราก็ได้สันนิษฐานว่าในสร้างในยุคนั้นนะครับในยุค ช่วง สมเด็จ พระนเรศวรนะครับอาจจะเป็นช่วงในยุคนั้น นะครับ นี่นะครับ ลักษณะความงามขององค์พระนะครับนี่ธรรมชาตินะครับ ดูธรรมชาตินะครับ ดูพระเก่านะครับ เนี่ยนะครับ ก็เชื่อว่าหลายท่านนะครับก็จะมี พระนางพญานะครับไว้ในครอบครองนะฮะแต่ว่าอาจจะมีโอกาสได้นำไปให้ เซียน ท่านได้ดูนะครับ อาจจะโดน ชี้ว่าผิดพิมพ์นะครับ ผิดพิมพ์นี่ไม่รู้ว่า ผิดพิมพ์เซียนหรือว่าผิดพิมพ์ของ ผู้สร้างกันแน่นะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับความเก่า เราดูที่ความเก่านะครับ การเล่นหาพระกุนะครับผม เราไม่เห็นบล็อกไม่เห็นพิมพ์นะครับการที่จะชี้ เก๊แท้ จากตำหนิเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ อย่าไปดูอย่างนั้น นะครับ ดูที่เนื้อหา พุทธศิลป์พระ นะครับ ลักษณะทั่วไปพระนางพญาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราดูเป็นพุทธศิลป์โดยรวมนะครับดูเนื้อพระนะครับ ดูความเก่า นะฮะ เนี่ยนะครับ พิจารณาจากคราบกุนะครับ เนี่ยนะครับ ดินกุ นะครับ เนี่ยนะครับ บนผิวพระก็จะมีความเขาเรียกว่าความหลากสีนะครับ ไม่ใช่สีเป็นในโทนเดียวนะครับ เนี่ยฮะ ร่องรอยนะครับ แร่ ว่านดอกมะขามนะครับ ก็จะเห็น เนี่ยกระจายอยู่ทั่วองค์พระนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับผม ให้ผมสันนิษฐานนะครับ น่าจะ สร้างโดย เรียกว่าพระมารดาของสมเด็จพระนเรศนะครับ สมเด็จพระนเรศวรนะครับ เพราะว่าเราดูจาก พุทธศิลป์พระแล้วนะครับ ก็จะยังไม่ค่อย ประณีตนะครับ จะเป็น พระนางพญายุคแรกๆนะครับ ที่สร้างโดย สร้าง แกะบล็อกแม่พิมพ์โดยช่างชาวบ้าน นะครับ พอเป็นยุคหลังๆ คือยุคที่สร้างโดยสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยนะครับผมแต่ว่าไม่ห่างกันนะครับ ทั้งสองยุคนี้จะไม่ห่างกัน อย่างเก่งก็หลักก็ไม่กี่สิบ 10-20 ปีนะครับ ผม ก็คือ เนี่ยนะครับ ลักษณะนะครับผม ถ้าเป็นพระที่สร้างยุคหลังเนี่ยบล็อกแม่พิมพ์จะมีความละเอียด อ่อนช้อยมากกว่านะครับ จะเห็นเป็นสังฆาฏิชัดเจนจะ มีความลึกนะครับ มีความคมนะฮะ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนอาชดานะครับผม ที่เราเห็นกันพิมพ์เทวดาแบบนี้นะครับ พิมพ์เขาโค้งที่คนนิยมกัน นะครับ ที่นิยมกันมากๆนะครับผม ก็น่าจะ สร้างในโดยฝีมือ ช่างแกะที่แกะบล็อกแม่พิมพ์ที่ละเอียดกว่าช่างชาวบ้าน นะครับผม นี่ก็จะ อาจจะยัง เรียกว่าศิลปะพุทธศิลป์ก็ ยังไม่ค่อยอ่อนช้อยเท่าไหร่ นะครับ แต่อย่างหนึ่งที่บอกได้คือแท้ นะครับ องค์นี้พระนางพญาแท้แน่นอน นะครับผม แท้แน่นอนนะครับ นี่นะครับดูธรรมชาติ นะครับ การเปลี่ยนแปลง นะครับเนี่ยนะฮะ เนื้อไม่เรียบตึงนะครับ นี่นะครับ เนื้อละเอียดเนื้อดินมีความละเอียดนะครับ แต่ไม่ได้ทำให้องค์พระเรียบตึงนะครับนี่นะครับว่านดอกมะขาม แร่ดอกมะขาม นะครับ พระกุผ่านกาลเวลานะครับ เนื้อย่อมผุก่อน แบบนี้เป็นธรรมชาติ นะครับ นี่นะครับ นี่ธรรมชาติจริงๆนะครับ เข่าตรงนะครับ เข่าตรงนะครับ ดูนะครับ แขนด้านซ้ายก็จะมีความโค้งแต่ว่าเริ่มก่อนหมดแล้วนะครับ ผุก่อนตามกาลเวลานะครับเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ เราก็หยิบพระขึ้นมาแล้วก็ ส่องกล้องตามนะครับ สังเกตคราบกุนะครับ เม็ดทรายนะครับ ว่านดอกมะขาม นะครับ ที่กระจายอยู่ทั่วองค์พระ นะฮะ นี่นะครับ ร่องรอยนะครับนี่นะครับ บริเวณ คอ ขึ้นเป็นเส้นขึ้นมานะครับนี่นะครับ ดูนะครับ อันนี้คือธรรมชาติ ความเก่า นะท่านลองหยิบพระของท่านขึ้นมา พิจารณาเปรียบเทียบดูเนื้อหา ดูความเก่านะครับ นี่นะครับ ร่องรอยคราบ ลาดำ คราบลาดำนะครับ นี่นะครับ คราบกูนวลเทา ธรรมชาติร่องรอยการ ตัดขอบหรือปาดขอบ นะครับ นี่นะครับ คราบลาดำนะครับ นี่คือธรรมชาตินะฮะที่ปรากฏบนองค์พระนะครับ นี่นะครับผม พอปาดขอบมาด้านหน้านะครับเนื้อในส่วนที่เกินนะครับ นี่ครับก็จะคุมปก บริเวณหน้าองค์พระ นะครับ แบบนี้นะฮะ นี่นะครับ นะครับ ธรรมชาติความเก่านะครับ นี่นะครับอันนี้พิมพ์อกนูน นะครับอกนี่นูนขึ้นเลยนะครับ นี่ฮะ พิมพ์อกนูนนะครับ ลักษณะเศียรพระนะครับผม ถึงแม้ว่าตำหนิเราจะอาจจะไม่ตรงกับของ เซียนใหญ่ที่เขาชี้กันนะครับแต่ท่านต้อง พึงระลึกเสมอว่า ตราบใดที่เรายังไม่เห็นบล็อกแม่พิมพ์นะครับ เราต้องพิจารณาจากความเก่าของพระเป็นหลักนะครับ พิจารณาความเก่าพิจารณาหลักธรรมชาตินะครับเนื้อนะครับความผุความก่อนนะครับพระในกุ นะครับ อันนี้พระอายุมากกว่าพระสมเด็จอยู่นะครับ เนี่ยนะครับต้องย้อนไปยุค สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเลยนะครับมายุคนี้นะครับผมนี่นะครับ ท่านต้องดูให้มันเก่าเข้าไว้นะครับ นี่ครับร่องรอย ธรรมชาติ การตัดขอบนะครับ นี่นะครับ หยิบพระขึ้นมาแล้วลงกล้องนะครับนี่นะฮะ บริเวณนี้นะครับผม นี่ครับบริเวณที่เป็นร่องเนี่ยเข้าใจว่านะครับผม เข้าใจว่า ผู้ที่กดพิมพ์พระนะครับผม นี่ครับ กดลงไปแล้วก็เลย เป็นร่อง นี่นะครับว่าพระมีการ จัดสร้าง จำนวน หลักหมื่นองค์นะครับถ้า ยึดตามคติ ตามธรรมขันธ์ของพุทธเจ้า นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับองค์นี้ ธรรมชาติความเก่า นะครับ นี่นะครับ มาเต็มเลยนะครับทั้งผุทั้งก่อน นะครับ นี่ครับความเก่าถึงยุคแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งย้อนไปยุคหลายร้อยปีเนี่ยไม่มีพระเก๊หรอกครับ มีแต่พระแท้นี่แหละ นะฮะ ครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดปุ่มแจ้งเตือนนะฮะเพื่อจะไม่พลาดการ รับชม คลิปพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพระ สมเด็จวัดระฆังสมเด็จบางขุนพรหมนะครับหรือว่าพระกรุพระเบญจภาคี ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินเนื้อชินนะครับที่อยู่ในช่องนะครับผม ก็ต้องบอกว่าทางช่องก็ไม่ได้เจตนาที่จะ เขาเรียกว่า ก้าวล่วงเซียนใหญ่ท่านใดนะครับหรือว่าพาดพิงใคร เรามีแนวทางเล่นหาพระเครื่องของเรานะครับ ผมก็พยายามที่จะ พาทุกท่านที่สนใจ ในการเล่นหาพระเครื่องนะครับผมให้พิจารณาจาก ความเก่านะครับดูความแท้จากธรรมชาติของพระ นะครับผมไม่ใช่ เล่นพระด้วยหูนะครับเล่นพระด้วยปัญญานะครับ นี่นะครับ พระแบบนี้คือเก่าถึงยุค แน่นอน นะครับ นี่นะครับ ผิวเปิดเล็กน้อย นะครับ ธรรมชาติขององค์พระ นะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ คราบกุเก่าเนี่ย ครับ คราบกูนี่ฝังแน่นออก ถ้าจะเหมือนสีปูนซีเมนต์แล้วนะครับเนี่ยนะครับ จับแน่นเลยนะครับ ตรงนี้นี่นะ นี่นะฮะ สังเกตนะครับมี พวกแร่พวกว่านนะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทราย นะครับ มีว่านดอกมะขาม นะครับ นะฮะ ในที่เห็นเพราะว่า เนื้อเนี่ยเปิดขึ้นมาบ้างนะครับ นี่นะครับ พระแท้ถึงยุคนะครับองค์นี้ ก็มีโอกาสได้ ครอบครองได้เช่าบูชานะครับ เราก็ อาศัยจากความรู้ประสบการณ์ในการเช่าหานะครับเนี่ยนะครับ ธรรมชาติเลยนะครับ พอเป็นแบบนี้เม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยนะครับมันจะลอย นะครับ มันจะลอยขึ้นมานะครับ พอเนื้อดินมันก่อน เนี่ยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่าน พิจารณานะครับเวลาเล่นหาพระเครื่องนะครับ พยายามดูจาก ธรรมชาติ ดูจากความเก่า นะครับขององค์พระ นะฮะ ส่วนตำหนินะครับผมอยากให้ วางไว้เป็นท้ายๆนะครับว่าพระ ที่มีจำนวนมากเนี่ย ตำหนิมันจะไม่ตรงกัน นะครับมันต้องมีผิดเพี้ยนบ้างเป็นธรรมดา นะครับแต่ว่าเนื้อหาความเก่า ถ้าพระมันมาจากยุคเดียวกันนะครับ ย่อมเหมือนกัน นะฮะถ้าพระมาจากยุคเดียวกัน นะครับนอกจากว่าพระนั้นเนี่ย จะเป็นพระปั๊มมาจากโรงงาน นะครับมันถึงเหมือนกันเป๊ะ ตำหนิถึงเหมือนกัน นะครับถ้าแบบนั้นเนี่ย ผมแนะนำให้หลีกเลี่ยงเข้าไว้ นะครับ หลีกเลี่ยงไว้เลยพระลักษณะแบบนั้นนะครับผมเนี่ยนะครับ มาเล่นหา พระนะครับ ด้วยปัญญาด้วยหลักการพิจารณาพระแท้ ที่ทางช่องเราแนะนำหรือว่าสอนในการส่องพระดีกว่านะครับผมสบายใจกว่า นะฮะเพื่อเป็นการคืนพระแท้ เข้าสู่วงการพระเครื่องนะครับผม นะครับสุดท้ายนะครับผมที่จะ แนะนำแล้วก็ ฝากไว้นะครับผม ก็คือ ในการเล่นหาพระเครื่องนะครับผมถ้าเราลอง วางเรื่องของ เขาเรียกว่า วางเรื่องของพุทธพาณิชย์ลงก่อน นะครับ แล้วพิจารณาพระเครื่อง ด้วยปัญญา พิจารณาตามข้อเท็จจริง จากการตั้งสมมุติฐาน สิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ ท่านจะพบว่าการเล่นหาพระเครื่องพระกุพระเก่าเนี่ย ไม่ยาก นะครับไม่ยาก ถ้าท่านเอาเรื่องของราคาค่างวดมาเป็นที่ตั้ง แล้วท่านเข้าไปดูนะครับคลิปพระที่ มีการเสนอราคา สูงๆนะครับผม ท่านจะเห็นเลยว่า พระท่านเนี่ยต่อให้แท้ขนาดไหน นะครับ ต่อให้แท้ขนาดไหนเวลาที่ท่านเอาไปให้เขาดูไปให้เขาส่องเนี่ย ยังไงก็เป็นพระเก๊ นะครับมันเป็นเรื่องของ ความต้องการทางตลาดนะครับถ้าพระมีเยอะเกินไป นะครับ ถ้าพระมีเยอะเกินไป ราคามันก็จะ drop ก็จะตก และอีกอย่างหนึ่งคือ มันอยู่ที่ความพอใจในการซื้อขายนะครับ ถ้าเขายังไม่อยากได้ เขาก็ไม่จำเป็นต้องซื้อพระท่านนะครับ สารพัดข้ออ้างนะครับผมก็ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับพระนางพญานะครับผมก็จะเด่นทางด้านคงกระพันแคล้วคลาดนะครับเพราะว่า สร้างเพื่อวัตถุประสงค์คือเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารในการออกรบนะครับ ก็จะเน้นไปทางคงกระพันสายเหนียว นะครับสำหรับพระนางพญา สายเหนียวเลยนะครับคงกระพันแคล้วคลาด นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่านะครับคลิปที่ทางช่องนะครับได้แนะนำวิธีการ ส่องพระนางพญา นะครับผมก็จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ครอบครอง พระนางพญานะครับไม่ว่าจะเป็น พิมพ์เข่าโค้งเข่าตรงอกนูนอกเทวดาอกนูนเล็ก นะครับผม ให้ท่านได้พิจารณาความแท้ขององค์พระ นะครับผมจากธรรมชาติจากการเปลี่ยนแปลงนะครับผม ท้ายที่สุดนี้นะครับก็ ขออาราธนานะครับผมพุทธคุณของพระนางพญานะครับ ขอคุ้มครองให้กับเพื่อนๆที่รับชมช่องส่องพระบ้านตามตำรานะครับผม ก็จงมีแต่ความสุข สวัสดีนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงต้อง จบคลิป กับการ ส่องพระวิธีดูพระนางพญาเพียงเท่านี้ครับผมก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ